ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ผายายเที่ยงผายายเที่ยงไหมอยู่โคราชครับอำเภอสีคิ้วครับโคราชบ้านเองนะครับอันนี้คือเราอยู่บนข้างบนเป็นอ่างเก็บน้ำเอ่ออันนี้เราก็มาดูบริเวณผา เขามีบริการ ยี่สิบบาทมาดูครับตามมาเลยครับ มองเห็นเขาพริกอันนี้เขาพริกนะครับแล้วเป็นอ่างเก็บน้ำลำตะคองครับหรือคลองไผ่นั่นเองมาดูครับโอ้ โหสวยมากครับมาดูครับ สวยมากเลยครับ มาอยู่ยืนตรงบนเนี่ยอยู่บนผมก็อยู่ตรงกลาง อ่ะ เอาเตรียมเตรียมเตรียม
ดูถ่ายตั้งนานแล้ว
เอาโอเค ครับ เห็นไหมทางมอเตอร์เวย์ครับทางมอเตอร์เวย์กับขบวนมอเตอร์เวย์จากโคราชไปบางปะอินนะครับอยู่ลำตะคองข้างล่างมันเป็นทางมิตรภาพสายที่สองนะครับเห็นไหมครับ ผ่านผ่านมันเป็นลำตะคองครับวันนี้ท่านก็ ครับวันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ยยี่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับโอ้โหสวยมากอยากให้ท่านมาเที่ยวสวยมากอยากให้ท่านมาเที่ยวครับสวยมากอยากให้มาครับโอ้โห เดี๋ยวไปดูกันอีกครับ อันนี้เรียกผายายเที่ยงนะครับ ครับผายายเที่ยง คนก็มา ท่องเที่ยวกันครับ ครับ นี่ก็มีที่ขายของนะครับแต่วันนี้ไม่มี <laughs> อาจจะเศรษฐกิจไม่ดี หรือเขาไม่ไปธุระผายายเที่ยงอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับนะครับเป็นที่ผายายเที่ยงอยู่บนสันเขายายเที่ยงความสูงน้ำประมาณหกร้อยห้าสิบเมตรทางตะวันตกเป็นทิวเขาของอ่างเก็บน้ำลำตะคองเห็นเขาอีโต้ เขาขนานจิต มีผาชันนะครับ ตำนานเขายายเที่ยงในยุคสองห้ามีตามีตากับยายคู่หนึ่งขึ้นมาถางป่าทำไร่ปลูกผักกันนะครับแต่ยายนั้นไม่รู้เรื่องอะไรคุณยายนำเท้า นำของป่าหาได้ถึงผลิตปลูกไปขายที่ตลาดจันทึกอำเภอศรีคิ้วปัจจุบันนะครับมาถึงตลาดตลาดบริเวณเที่ยงวันเป็นประจำชาวบ้านจึงเรียก เขานี่ว่าคุณยายตามเวลาที่คุณยายเดินมาถึงตลาดว่ายายเที่ยงอ๋อสรุปว่ายายเนี่ยเอาของไปขายที่ตลาด จันทึก ไปขายถึงเที่ยงเรียกว่ายายเที่ยง <laughs> โอเคครับน่ารักดีตำนานนะครับ นี่ครับ ในบริเวณการ ธรณีวิทยานะครับ เป็นที่ท่องเที่ยวเจียวพาร์ค แถวนี้ครับ ครับอันนี้เป็นผาเที่ยงครับอำเภอศรีคิ้วนครราชสีมานะครับ ครับก็ ผาเที่ยงก็เป็นตำนานที่ยายเที่ยงนะครับเอามาปลูกผัก กับตาบริเวณ เขายายเที่ยงเราไปเดินไปขายที่ตลาดจันทึกครับก็ไปขายกว่าจะถึงก็เวลาเที่ยงนะครับ <laughs> เขาจึงเรียกเขาลูกนี้ว่าเขายายเที่ยงตามชื่อของยายเที่ยงยายนะครับที่ไปขายของเวลาเที่ยงครับ <laughs> โอ้น่ารักดีครับ ในบริเวณป่าครับตอนนี้ก็เป็น เอ่อ เขา ครับ สวยครับสวย